สวัสดีครับวันนี้เรามีอีกหนึ่งร้านอาหารแซ่บๆและบรรยากาศดีมาฝากกันอีกแล้วนะครับนี่คือร้านจิ้มจุ่มยักษ์ลาดกระบังครับร้านอยู่ถนนคุ้มเกล้าเขตลาดกระบังนะครับเป็นสวนอาหารบนพื้นที่สิบไร่ร้านนี้เพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ว่าผลตอบรับดีมากๆที่นี่เป็นสาขาที่สองนะครับสาขาแรกจะอยู่ลำลูกกาชื่อจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกาใครที่เป็นสายนั่งชิลกินลมชมวิวเอาบรรยากาศคู่กันไปกับจิ้มจุ่มแซ่บๆอาหารรสเด็ดร้านนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับด้านหน้าจะเป็นซุ้มไม้ไผ่ขนาดยักษ์บรรยากาศภายในร้านตกแต่งสวยงามภายในจะมีโซนต่างๆตั้งชื่อตามตัวละครเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นกิมมิคของร้านนี้นะครับมีสนามเด็กเล่นสนามหญ้ากว้างๆพื้นที่สำหรับเด็กเยอะมากๆที่นั่งก็จะมีทั้งโซนห้องแอร์โซน outdoor แล้วก็ซุ้มริมน้ำส่วนตัวนะครับรับลมเย็นสบายมากเลยช่วงนี้เขาก็จะจัดธีมคริสต์มาสสวยงามให้เราได้มาถ่ายรูปกันด้วยนะครับเหมาะกับหลายๆกลุ่มทั้งครอบครัวเพื่อนฝูงจะมาเดี่ยวหรือมาคู่ก็ได้หมดครับอาหารที่นี่มีจิ้มจุ่มเป็นไฮไลท์นะครับมีทั้งชุดเนื้อชุดหมูและชุดปลาจุ่มเน้นวัตถุดิบสดใหม่มีคุณภาพและเสิร์ฟถาดใหญ่อลังการให้เข้ากับธีมของยักษ์นั่นเองครับนอกจากนี้ก็ยังมีอาหารไทยอีสานและอื่นๆหลากหลายกว่าสองร้อยเมนูตามสไตล์จิ้มจุ่มยักษ์ครับมาเริ่มกันที่ชุดจิ้มจุ่มที่เป็นไฮไลท์กันก่อนเลยนี่คือชุดราชันทศกัณฐ์ครับอันนี้เป็นชุดใหญ่เลยนะครับจะมีทั้งชุดหมูและชุดเนื้อของเราจะเป็นชุดหมูครับชุดนี้ราคาเก้าร้อยยี่สิบแปดบาทในชุดจะเสิร์ฟมาในถาดขนาดใหญ่แล้วก็จัดเรียงของมาอย่างสวยงามน่าถ่ายรูปมากๆมีทั้งส่วนสามชั้นสันคอสันนอกตับหมูไส้อ่อนหมูซีฟู้ดนะครับทั้งกุ้งหมึกสดตัวใหญ่หอยเชลล์หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ลูกชิ้นเต้าหู้หมึกกรอบหมูหมักแมงกระพรุนและหมูสับตอกไข่นะครับส่วนน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วมะขามครับมาพร้อมชุดผักสดแล้วก็หม้อน้ำซุปสองช่องทั้งน้ำซุปหมูแบบดั้งเดิมและน้ำซุปปลาแห้งสไตล์ญี่ปุ่นครับจิ้มจุ่มที่นี่เขาจะพิถีพิถันทุกขั้นตอนตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบทุกอย่างนะครับเลือกใช้ของดีทั้งหมดเลยรวมไปถึงน้ำจิ้มที่รสชาติจัดจ้านไม่ห่วงเครื่องแล้วก็น้ำซุปที่ปรุงมาได้อย่างกลมกล่อมแล้วก็ปริมาณขนาดนี้สามารถกินได้ทั้งโต๊ะ สี่ห้า คนไปเลยนะครับดีทุกองค์ประกอบไม่ใช่ว่าใหญ่อย่างเดียวนะฮะต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆเรื่องจิ้มจุ่มเมนูต่อมาเป็นอาหารพื้นบ้านอีสานอย่างแกงลาวผักหวานไข่มดแดงราคาสองร้อยยี่สิบแปดบาทที่เห็นก็เป็นไข่มดแดงแบบที่มีทั้งไข่ทั้งตัวอ่อนนะครับมีตัวมดแดงมาด้วยนะเป็นของดีของอร่อยเลยนะครับเอาไปทำได้หลายอย่างแกงใส่ผักหวานก็เป็นเมนูยอดนิยมอีกเมนูหนึ่งนะครับเป็นแกงน้ำใสๆรสชาติกลมกล่อมมีความหวานจากยอดผักหวานและหอมแดงนะครับกลิ่นหอมใบแมงลักส่วนไข่มดแดงก็มันๆกรุบๆเคี้ยวเพลินจริงๆครับต่อมาเป็นตำถาดลาวครับราคาสองร้อยสามสิบแปดบาทเป็นตำปูปลาร้าสูตรเด็ดเผ็ดแซ่บใช้พริกหลากหลายชนิดครับทั้งพริกสดพริกแห้งคั่วเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงต่างๆมีเส้นขนมจีนปีกไก่ย่างปลากรอบไข่ต้มหมูยอแหนมหอยนาแคบหมูหน่อไม้และผักสดครับส้มตำแซ่บมากปลาร้านัวมากครับถ้ามาหลายๆคนสั่งตำถาดก็จะคุ้มหน่อยเพราะว่ารวมๆกันแล้วก็เยอะมากไม่เคยกินหมดสักทีนะครับโดยส่วนตัวแต่ที่นี่แตกต่างจากที่อื่นก็ตรงที่มีไก่ย่างนี่แหละครับก็ถือว่าครบเครื่องสำหรับตำถาดลาวถาดนี้นะครับต่อมาเป็นทอดมันกุ้งราคาหนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบแปด บาท เมนูยอดฮิตตลอดกาลนึกอะไรไม่ออกก็สั่งทอดมันกุ้งไว้ก่อนครับกินเป็นออเดิร์ฟก็ได้แก้เผ็ดก็ได้นะครับหรือโต๊ะไหนที่มีเด็กๆก็สั่งเมนูนี้เลยที่นี่ก็จะทอดสดใหม่ชิ้นใหญ่กุ้งเน้นๆกรอบนอกนุ่มในไม่อมน้ำมันนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะต่อมาเป็นผัดฉ่ารวมมิตรกระทะร้อนราคาสองร้อยแปดสิบแปด บาทผัดฉ่าที่อร่อยสังเกตดูนะครับเขาจะผัดให้ไฟลุกแบบนี้เลยมันจะมีความหอมเวลาไฟมัน burn ไปโดนเครื่องพริกเครื่องสมุนไพรที่เขาใส่ลงไปเนี่ยเวลากินแล้วกลิ่นมันจะแบบเป็นเอกลักษณ์นะครับแล้วก็มีของทะเลสดๆทั้งกุ้งหมึกไข่หมึกหอยแมลงภู่ปลากระพงผัดได้ถึงเครื่องเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นหอมกระชายเสิร์ฟมาในกระทะร้อนครับถ้าให้อร่อยก็ต้องกินตอนร้อนๆแบบนี้แหละครับจานต่อมาเป็นยำคอหมูย่างครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทเขาจะใส่มะเขือเทศหัวหอมใหญ่ต้นหอมและผักขึ้นช่ายเป็นผักที่เข้ากับยำคอหมูย่างได้ดีที่สุดนะครับรสชาติจะเปรี้ยวหวานมีเผ็ดเล็กน้อยส่วนคอหมูเนี่ยเขาหมักมาอย่างดีมีรสชาติในตัวอยู่แล้วครับกินเป็นกับแกล้มก็ได้หรือว่าเป็นกับข้าวก็ดีสำหรับจานนี้นะครับเมนูต่อมาเป็นหมึกไข่นึ่งมะนาวราคาสามร้อยห้าสิบแปด บาทอันนี้แซ่บมากๆรสจัดเลยนะครับทั้งเปรี้ยวเค็มเผ็ดตัดหวานนิดๆปลาหมึกไข่แน่นสุกกำลังดีไม่แข็งเกินไปมีผักกาดขาวด้านล่างช่วยซอฟความจัดจ้านของน้ำราดอันนี้อร่อยนะครับแนะนำเลยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากให้ลองมากินกันนะครับใครอยู่แถวลาดกระบังอยากหาร้านอร่อยๆบรรยากาศดีมาที่นี่ได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนและยิ่งช่วงนี้นะครับลมหนาวเริ่มพัดมาแล้วครับบรรยากาศชิลๆแบบนี้ไม่ต้องรออะไรแล้วร้านจิ้มจุ่มยักษ์ลาดกระบังเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงไปจนถึง ห้าทุ่มครับเดี๋ยวแปะพิกัดและรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและอย่าลืมกดติดตามเพจแดกดึกไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ